โอเคครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง FOLK RC นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวชุดหน้าที่จะใส่น้องแดงนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นชุดหน้าของน้องแดงทั้งหลายนะครับ นี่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 ก็หลายอย่างเหมือนกันครับ มาชิ้นแรกก่อนเลยดีกว่าครับ ก็จะมารีวิวอันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มล่างครับผม ปั๊มล่างเดิม ไม่ใช่ของแท้นะครับ เป็นงานตลาดทั่วไปแต่เป็นของเดิมครับ นี่ครับ งานก็จะพอใช้ได้ครับ พอไปต่อได้ พองามครับ เราก็จะมาดูชิ้นต่อไปกันเลยครับ นี่ก็เก็บไว้ก่อน นี่เราก็จะมาดูกล้องใหญ่กันครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มบนนะครับ นี่ก็จะเป็นปั๊มเดิมครับ เน้นของเดิมครับ ไม่เน้นของแต่ง นี่ครับ เขาก็จะแถมน็อตมาด้วยครับ นี่ ก็งานก็เนียนอยู่ครับ ก็จะมีเสียงนะครับ นี่ครับ ก็เนียนดีครับ มาดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ผมจะไม่ขอบอกราคานะครับ ว่าซื้อมาเท่าไหร่บางที่ก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้ผมสั่งมาครับ ต่อไปก็จะมาดูอันนี้ครับ จานครับ จานเจาะของเว็บร้อยยี่สิบห้าครับผม นี่ครับ จานรูปตีนครับ ไม่ใช่จานแท้นะครับ ก็งามดีครับ สวยดี ชิ้นต่อไปกันเลยครับ งานด่วน อันนี้ก็จะมาเป็นถุงใหญ่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสายเอิญนะครับ สายเอิญแท้มือสองนะครับแท้ครับ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ก็แกนล้อครับ ซื้อใหม่หมดเลยครับ แกนล้อของร้อยยี่สิบห้า นี่ก็จะเป็นลูกปืนครับ อันนี้ก็จะเป็นซี่ลวดครับผม ซี่ลวดครับ ซี่ลวดชุบสแตนเลสครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ น็อตยึดจานเบรกนะครับ สี่ตัว นี่ครับ น็อตเลสแท้ครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับ มาครับ ต่อไปก็จะเป็นโช้คนะครับ โช้คก็จะเป็นของ ร้อยยี่สิบห้า เลยนะครับ อันนี้ก็ตัดแกนครับให้มัน ยาวเท่าของเดิมครับผม ยาวเท่ากับ RC ครับ ก็ยังไม่ได้เก็บสีอะไรครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกครับ ทำสีอะไรก็ไม่ได้ นี่ครับ ตัดแกนไปนิ้วครึ่งครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ความสูงก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยเตี้ยเท่าไหร่ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง FOLK RC ด้วยนะครับ ม้าที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ลานะครับ เพราะว่าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ